เดี๋ยวมาว่ากันต่อครับชมยกนี้ก่อนครับยกที่3ของคู่สุดท้าย <laughs> มาคู่มาซ้ายมา ต่างคนต่างคู่กันแล้วมาซ้ายกับขวาซ้ายกับขวามา ซ้ายกับขวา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 มา ซ้ายทีบ จิ้งหรีดทองทีบ จิ้งหรีด จิ้งหรีดทองทีบโดนตีนโดนตีนในซ้ายเอาทีบจิ้งหรีดทองเอาโดนซ้ายซ้ายมาปามาซ้ายมาปามามาเอาจิ้งหรีดทองเอาจิ้งหรีดทองปาปามา มา จิ้งหรีดทองเอาปาปามาโอ้มันตันกันมึงมากูกับมามามาคนละแข้งนะมาเอาคนละแข้งนะมา คนละแข้งมา เอาคนละแข้งเอา โอ้ มันอยากจักซิกแซกเนาะหมอได้กูเอา มา จิ้งหรีดทองมาสองแข้ง เจ้าป้าป้ามาหนึ่งแข้ง เอาซ้ายซ้ายกับขวา เอาจิ้งหรีดทองทีป้าป้าซ้ายเอาป้าป้าซ้ายเอา อ๋อ ผมนึกว่าแล้วมันตันกันมาซ้ายกับขวาเอาซ้ายอีกแล้วเอาขวา เอาซ้ายเอาซ้ายเอา ซ้ายเอาซ้ายกับขวามาคนละทีซ้ายกับขวาเอาคนละที อ๋อ เอาซ้ายกับขวามาคนละทีเอาซ้ายเอา เอา เอา เอาแข้งซ้ายแข้งขวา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 แข้งซ้ายเอา เอา แข้งขวา เอาหมดยกพี่น้องครับบอกว่าใครจะแพ้ชนะหรือว่าเสมอปรบมือหลอนคู่นี้เลยครับ นี่เป็นมวยคู่แถมนะนี่ขนาดคู่แถมนะ นี่แถมนะนี่ โอ้ มาตีกันมาได้กับมวลสารลวดอะคุณดิอ้าววันนี้ออกแดงเนาะ วันนี้ออกแดง ตัวนี้นี่มันเซ็นสัญญากันตีมันไปแล้วครับเลย